สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมารู้จักม้าแข่งกันนะคะ ซึ่งเป็นม้าเทศนะคะ
มายืนนี่มายืนนี่มายืนฝั่งนี้มายืนข้างนี้ยืนข้างนี้
ค่ะ สวยงามมากๆนะคะ
เดี๋ยวจะโดดเหยียบ
ขออนุญาตถามคนเลี้ยงนิดนึงนะคะม้าตัวนี้ชื่ออะไรนะคะ
มาทอฝันครับ
ม้าทอฝันนะคะ เป็นเพศ
ผู้
ผู้นะ อายุกี่ขวบแล้วคะ
เจ็ด
7 ขวบแล้วนะคะ สวยงามมากๆนะคะ กล้ามเนื้อเป็นมัดๆเลยนะคะ สวยงามจริงๆ ตอนนี้กำลังเตรียมออกกำลังกายไปว่ายน้ำกี่โมงคะวันนี้คะ
ไม่ได้ไหว้ครับ
วันนี้ไม่ได้ว่ายใช่ไหมคะโหสวยงามจริงๆ สวยงามมากๆนะคะ ดู สวยจริงๆเลย สวยมากๆขอบคุณนะคะ มาแล้วมาแล้ว ชุดใหญ่มาแล้วชุดใหญ่มาแล้ว <laughs> มาแล้วมาแล้วชุดใหญ่มาแล้วนู่นมาแล้วมาแล้ว เนี่ยสวยๆทุกตัวเลย นะคะเป็นขบวนเลย สวยๆโอเค รอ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 เยี่ยมเลย